วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ร่วมกับเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปากช่อง ได้จัดประชุม ผอ.เขตพบเพื่อนครู เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปากช่อง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อชี้แจง และร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข สามดี สี่สร้าง พร้อมทั้งให้ขวัญและกำลังใจ แก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนในเครือข่ายพัฒนาการศึกษา อำเภอปากช่อง ณ หอประชุมตะโกราย โรงเรียนปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นายคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่นักการภารโรง อำเภอปากช่อง จากกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เรามีความดีด้วยใจ เวลา เก้านาฬิกา นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี นายคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง กล่าวเปิดการประชุม ผอ.เขตพบเพื่อนครู พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ ความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอำเภอปากช่องของหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วน ในโอกาสนี้ได้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู สาม ฉบับ ได้แก่ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาในสถานศึกษา เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนการบริหารความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา และ เอ็ม โอ ยู การพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน แก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบ เด็กตกหล่นให้กลับสู่ระบบ โดยนายคณชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต สี่ ร่วมกับ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรปากช่อง สาธารณสุขอำเภอปากช่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากช่อง ประธานกลุ่มโรงเรียนทั้งห้ากลุ่ม เพื่อเป็นเครือข่ายระหว่างหน่วยงาน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาและพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน จากนั้นสถานีตำรวจภูธรปากช่อง พบปะ ชี้แจงเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมา ได้ชี้แจงแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และได้มอบเงินสนับสนุนให้กับเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปากช่อง เวลา สิบนาฬิกา นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ พร้อมด้วย นายพัฒนพงศ์ สาชิโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ได้พบปะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มอบนโยบายการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ โดยหลักการจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อองค์กรวิถีใหม่ วิถีไทย วิถีคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข ภายใต้นโยบาย เรียนดี มีความสุข สามดี สี่สร้าง ให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เป็นโรงเรียนแห่งความสุข Happy School และได้ให้กำลังใจกับคณะครูที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้